ครับมาเฉลยข้อเป่ายิงฉุบนะครับของ ส่วน P1 นะครับ เอาอ่านโจทย์กันก่อนครับ นะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยบอกว่า เราจะ รับนะจะเป็นการเป่ายิงฉุบใช่ไหมครับเป่ายิงฉุบก็จะมีค้อนกรรไกรนะครับแล้วก็กระดาษนะครับ ของฝรั่งเขาก็บอกว่ามันเป็นหินนะครับค้อนนี่เป็นก้อนหินนะครับแล้วก็มีกระดาษก็ตัว P นะครับค้อนตัว R นะครับแล้วก็กรรไกรก็ตัว S ตอนนี้สิ่งที่เขาจะรับก่อนนะครับเขาจะรับตัวเลขจำนวนเต็มมาจำนวนหนึ่งก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยให้เรียกว่า m นะครับ m หมายความว่า ถ้าเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครชนะ m ครั้งก่อนคนนั้นก็เป็นผู้ชนะ เห็นไหมครับนะ ซึ่งอันนี้ m เป็น1ใช่ไหมอันนี้ m เป็น3แต่ถ้าเกิดเล่นไปแล้วเนี่ยครบ3เท่าของ m ยังไม่มีใครเลยเป็นคนที่ถึง m ครั้งก่อน ก็ถือว่าเกมนั้นเสมอ นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะอันนี้ก็ค้อนทั้งคู่ใช่ไหมครับอันนี้กระดาษทั้งคู่นะครับอันนี้ก็ scissor นะครับอันนี้ก็ชนะนะเพราะฉะนั้น P1 ชนะ1ครั้งนะครับ P2 ชนะ0ครั้งสรุป P1 ชนะอันนี้เป็นเพราะ m เป็น1นะถ้าเป็นกรณีนี้3นะครับ3ก็อันนี้เสมอเสมอนะครับ scissor เหมือนกันเสมอนะครับอันนี้ paper กับ scissor นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ชนะนะครับอันนี้ก็ชนะอีกนะครับอันนี้ก็มา paper ชนะแท้นะครับพอ paper ชนะ rock นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ rock ก็ชนะ scissor นะครับเพราะฉะนั้น P3 เนี่ยชนะ3ครั้ง P1 ชนะ1ครั้งนะครับ P2 นะครับเพราะฉะนั้น P2 ก็ ครบ3ครั้งก่อนนะครับ P2 ก็เป็นคนชนะนะครับถ้าเล่นครบอย่างเช่นอันนี้รับ3นะครับเล่นครบ9ครั้งแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครถึง3ครั้งเลยนะครับก็ถือว่าเสมอ นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ อันนี้จะทำยังไงนะครับ โอเคเราก็ค่อยๆมาเขียนโปรแกรมกัน แน่นอนครับก็เริ่มต้นด้วยการรับก่อนนะครับไอ้ค่า m ที่ว่าเนี่ยนะครับนะเนื่องจากเป็นจำนวนเต็มเราก็แปลงให้เป็นจำนวนเต็มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมี2ตัวแปรนะครับที่คอยเก็บคะแนนของ player 1 กับ player 2นะครับก็ให้เป็น p1 score แล้วกันนะครับกับ p2 score นะครับเท่ากับ0นะ หลังจากนั้นเราก็ต้องวนลูปนะค่อยๆรับมาทีละบรรทัดบรรทัดไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราจะวนอย่างมาก3เท่าของ m นะครับเพราะฉะนั้นเราก็วนไปเลย นะ3เท่าของ m เสร็จละเราก็วนไปละนะครับตอนนี้วนไปเรื่อยๆนะครับสักวันก็ต้องออกจากวงวนนะครับซึ่งการออกจากวงวนจะมี2แบบ1ก็คือครบ 3m รอบแล้ว นะครับกับ2ก็คือเจอใครที่มี p1 score หรือ p2 score เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ m ก่อนก็เบรกออกมานะ แต่นี้พอเบรกออกมาปั๊บเนี่ยเนื่องจากเขาให้แสดงคะแนนก่อนใช่ไหมครับเนี่ยบรรทัดนี้นะครับให้แสดงคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แสดงคะแนนก่อนเลย นะออกมาข้างนอกปั๊บเราแสดงเลยนะครับว่า p1 score ตามด้วย p2 score นะครับหลังจากนั้นค่อยไปตัดสินใจนะครับว่าใครชนะและใครเสมอ นะโอเค ซึ่งในวงวนเนี่ยนะครับเราก็ต้องอ่านเข้ามาแล้วนะครับอ่านเข้ามาอันนี้ผมก็อ่านเข้ามาหนึ่งบรรทัดใช่ไหมครับก็จะมี ออกอะไรบ้างนะครับแล้วคั่นด้วย blank นะครับเพราะฉะนั้นก็รับเข้ามาเลยนะครับก็เป็น ผลของ P1 และ P2 นะครับที่มาจากการ input นะแล้วก็ split เรียบร้อย เราก็จะสนใจกรณีที่เขาออก ดูว่าใครจะชนะแล้วนะครับใครจะได้คะแนนเพิ่มนะครับ ก็ ในกรณีออกเหมือนกันนี่ไม่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นก็เช็คก่อนเลยนะครับในกรณีออกไม่เหมือนกัน นะครับถ้าออกไม่เหมือนกันเนี่ย จะเพิ่มคะแนนให้ใครนะครับวิธีนี้ก็คือคิดว่าเพิ่มให้ P1 ก็แล้วกันแล้วถ้าเพิ่มให้ P1 ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มให้ P2 นะเพราะถ้าเข้ามาใน if ตรงนี้ปรับแสดงว่าทั้งคู่เนี่ยออกต่างกันแน่นอนก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งชนะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดกรณีที่ P1 ชนะเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็ P1 ชนะเอาไว้ก่อนก็มีอะไรบ้างครับก็ถ้า P1 ออกค้อนนะครับและ P2 ก็ต้องออกกรรไกรจริงไหมครับนะถึงจะชนะนะหรือไม่ก็นะอันนี้เราต้องตอบบรรทัดนะครับหรือไม่ก็นะอันนี้ก็ก๊อปไปเลยกัน หรือกรณีอย่างนี้หรือกรณีอย่างนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีกรณีที่1นะครับก็ค้อนชนะกรรไกรนะครับกรรไกรก็ชนะ กระดาษนะครับแล้วก็กระดาษนะครับก็ชนะ ค้อนนะครับเรียบร้อยละถ้าเป็น3กรณีนี้นะครับกรณีใดกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับ P1 ก็ได้คะแนนเพิ่ม นะถ้าไม่เช่นนั้น นะครับก็ต้องเป็น P2 นะครับที่ได้คะแนนเพิ่ม ก็เสร็จนะพอถึงตรงนี้ปั๊บนะก็ต้องมีใครสักคนที่ได้คะแนนเพิ่มเราก็ตรวจเลยครับว่าใครคนไหนที่ได้คะแนนเพิ่มนะเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือ ที่ได้คะแนนเพิ่มเนี่ยนะครับแล้วเขาชนะหรือยังชนะก็คือคะแนนครบ M หรือยังนะถ้าเป็น P1 ครบหรือ P2 ครบเราจะได้ ออกจากวงวนได้แล้วก็เบรกก็จบ นะครับก็ออกจากวงวน นะจบละเพราะฉะนั้นออกจากวงวนเนี่ยนะครับเราก็ปริ้น ใช่ไหมครับซึ่งการออกจากวงวนก็จะมีออกมาจากเบรกตัวนี้นะหรือออกมาจากการที่เขาหมุนครบแล้ว 3M รอบ นะ เราต้องสร้างแยกความแตกต่างให้ออกนะครับมันออกเพราะอะไร นะครับในที่นี้ชัดเจนครับถ้าออกเพราะเบรกต้องมีใครสักคนชนะได้คะแนน M ครั้ง นะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เช็คเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับว่าใช่ P1 ป่ะล่ะที่ได้ M ครั้งนะถ้าใช่เราก็ปริ้นว่า player 1เนี่ยชนะ ครับอันนี้ก็ตามที่ เขา เขียนไว้นะครับนะตรงนี้นะครับให้เขียนให้แสดง player 1 win นะครับกับ player 2 win นะครับถ้าไม่เช่นนั้นนะแล้วถ้าเป็น player 2นะครับที่ได้ m ครั้งนะครับก็เป็น player 2 win นะ แล้วถ้าไม่ใช่ทั้งคู่นะครับก็แน่นอน ก็ต้องเสมอ นะก็จบ แค่นี้นะครับนะก็รับข้อมูลมานะตรวจสอบนะครับ for แบบนี้ loop แบบนี้ก็จะมีการเบรกออกมาก่อน นะครับ ออกมาแล้วเราต้องแยกความแตกต่างให้ออกนะครับออกมาเพราะอะไรออกมาเพราะเบรกเนื่องจากมีใครคนหนึ่งคะแนนครบแล้วนะครับ หรือออกเพราะว่า 3m รอบนะซึ่งเราก็ในกรณีเราแยกง่ายๆโดยใช้ตัวแปร p1 score p2 score เป็นตัวช่วยนะครับ อ่ะสั่งทดสอบครับสั่งรันนะครับ เอากรณีนี้ก่อนก็แล้วกัน ก็ 0 0 ทายนะครับก็ถูกต้องนะครับเอามากรณีนี้บ้างนะครับ โอเคนะ1 3 player 2 win นะครับแล้วเอาลองกรณีนี้ กรณีนี้ต้องเสมอนะ โอเคก็1 2 ทายก็ถูกต้องนะครับ ก็ได้เวลาส่ง โอเคครับนะก็อย่าลืมนะครับอ่านโจทย์แล้วเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าจะต้องมีตัวแปรอะไรมาเสริม ครับอย่างตัวอย่างนี้เราก็ต้องมีตัวแปรนับคะแนนนะครับมันมีการทำซ้ำใช่ไหมสำหรับโจทย์ข้อนี้อ่านนะครับต้องมีการทำซ้ำ รู้ไหมกี่รอบนะครับในที่นี้ก็รู้ว่า 3m รอบอย่างมากสุดถ้าอย่างมากสุดถ้าเรามีผู้อย่างมากสุดก็แสดงว่าอาจจะมีการเบรกออกมาก่อน เบรกออกมาก่อนด้วยกรณีไหนล่ะนะครับเราก็ต้องคิดนะแล้วจะเพิ่มคะแนนจะทำยังไงทำนองแบบนี้นะครับค่อยๆแก้คิดโจทย์ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เขียนโปรแกรมเพิ่มทีละหน่อย ก็น่าจะประสบความสำเร็จครับ